ขายที่ดิน หนึ่ง ไร่ สาม งาน แปดสิบสาม ตารางวา ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เอกสารโฉนด นส สี่ ครุฑแดง ที่ดินหน้ากว้าง สี่สิบสาม เมตร ยาว หกสิบเก้า เมตร ติดถนนลาดยาง น้ำไฟพร้อม ขุดร่องสวน สิบ ร่อง กว้าง ห้า เมตร ปลูกมะพร้าวน้ำหอม หนึ่งร้อยสี่สิบ ต้น อายุ สอง ปี และมะละกอแขกนวลดำเนิน หกร้อย ต้น พร้อมเก็บผลผลิต ขายเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาท